เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับคนสุดท้ายของจังหวัดสมุทรปราการครับจะต้องมาต่อสู้กับพิษณุโลกกันแล้วนะครับ
ครับ อืมใช่
ตอนนี้เราไปคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลงกันก่อนนะครับคุณเจ้าอุ่มแตงโสภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับเจตจำนงเดิมก็คือถ้าได้เงินไป
ครับ
ก็ในเรื่องของวางรากฐานของการศึกษาของยุวชนไทยให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ
อ่า ครับ
จะได้ทุนนี้ไหมตามอยู่สามสิบศูนย์ครับน้องกิฟมาน้องกิฟมา
จะเป็นทุนการศึกษา ครับ มาน้องกิฟต์เชิญครับ
ฆ่า ฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มาทรมานเมื่อไม่ต้องการก็ควร จะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ด้วยอายฟ้า อายดิน
ทำอะไรเนี่ยที่อบต
เอ่อเป็นผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ค่ะที่
เนี่ยเห็นไหมอืม
อบตบางยอ
อ่า
หนักใจไหมน้องกิฟ
ไม่
อืม
ไม่หนักใจนะคะเตรียมเพลงอะไรมาคะ
ค่ะไม่ ทางสายใหม่ของคุณสุนารีราชสีมาค่ะ
สุนารีราชสีมาเป็นอันรู้กันว่าเพลงของเธอนั้นร้องยากมาก
เออ อ่า ใช่เพลงสุนารีร้องยากนะ
นะฮะ เป็นการเอาท่ายากมาให้กรรมการดูจะได้คะแนนสูงใช่ไหมพี่แอด
ใช่ไหมพี่แอดใช่ไหม อันนี้เล่นท่ายากนะ
ท่ายากนะ
ต้องน้องดรีมก็ทำไว้มาตรฐานไว้สูง
อ่า
น้องกิฟก็เลยต้องใช้ท่ายาก
อ่าใช่ท่ายากใช่พี่
เหมือนเหมือนนี่ไงพี่
ฮะ
สมมติม้าขวางใช่ไหมตีลังการอบเดียว
อ่า ครับ
ก็ได้เต็มที่ก็แค่นั้นอันนี้จะสามรอบใส่เกลียว
อ่า somersault
กลับหลัง
somersault แปดตลบลงมาเอาหัวต่างเท้า
อ่าหัวปัก
เอานะเอาเต็มที่ได้ล่ะ
คิดมากกับใครพ่อแม่หรือว่าใครคะ
มากับคุณยายค่ะ แล้วก็น้อง
ไหนคุณยายคุณยายคุณยาย
ไหนไหนคุณยาย
ๆเสื้อเขียว
โอ้คุณยายเสื้อเขียว
ยายยายโอเคนะยาย
อ่า
ยายดูมีความสุขนะ
อ่า
เอาล่ะกิฟสู้ๆนะพร้อมนะคะ เพลงทางสายใหม่ของสุนารีราชสีมาเชิญค่ะ
ก้าวไป สู่โลกกว้าง แม้จะไม่รู้ทาง เราก็จะก้าวไป แม้ถนน สายนี้เป็นทางสายใหม่ ไม่รู้สิ้นสุดตรงไหน เราก็จะก้าวเดิน ก้าวเดินเผชิญโชคชะตา ไปตายดาบหน้า ดีกว่าดูความยับเยิน ไม่อยากเห็นภาพที่เขากำลังเพลิดเพลิน ไม่อยากเผชิญเจ้าสาวที่ไม่ใช่เรา กรรมกายต้องเลยจากจร ขอ ลาก่อนลาแล้วแฟนเก่า เกิดมาจน เขาไม่สนใจเรา อยู่กับความว่างเปล่า ขาดคนเขา เห็นใจ ก้าวไป สู่ทางเบื้องหน้า แล้วแต่โชคชะตา นั้นจะพาเราไป ไม่ขอ อยู่ อยู่ก็ อาย ขอเดินทางสายใหม่ เป็นตายไม่ขอย้อน คืน
ขอบคุณครับเอาละ ผ่านพ้นไปอย่างสวยงามนะฮะ
ทางสายใหม่นะเพลงส่วนใหญ่แต่ว่าเพลงนี้สงสัยร้องยากจริงนะ
ลองยากจริง
เออเพลงมันเปลี่ยนโน้ตอะไรยังไงเออเดาไม่ถูกเลยอะ
อ้าวเชิญคุณต้นหอมจ้ะ
คุณกิฟเป็นคนที่แบบมีเสียงดีพอขึ้นมาเสียงหวานมาก
อืม
ข้อดีของคุณกิฟที่มีมากกว่าน้องดรีมอาจจะด้วยอายุด้วยนั่นคือเรื่องของแววตาและความมั่นใจมันมีความมั่นใจที่มากกว่าแต่ข้อเสียที่สู้ดรีมไม่ได้ก็มีคือเวลาร้องต้นหอมรู้สึกลุ้น
อืม
มันเหนื่อยมันเหนื่อยกับการฟังเพลง
อ๋อที่เราฟังอยู่ใช่ไหม
เพราะมันเนิบมันเหมือนมันเหมือนมันยานค่ะแล้วต้นหอมจะลุ้นตลอดเลยว่าจะเข้าทันไหม
อืม
นะคะแต่ว่ามันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันในวันนี้นะคะซึ่งโดยรวมต้นหอมถือว่าวันนี้คุณกิฟก็ทำได้ดีค่ะ
อืม นะ
อ่าโอเค
ฮะ
อ้าวนักกีฬาเป็นรองครับคนนี้พี่แอดครับ
พี่แอดครับ
ครับแต่ว่าต้องชมคุณกิฟว่าวันนี้ดีกว่าวันวานก็คือรอบที่แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ เหรอดีขึ้นนะมีพัฒนานะ
ดีกว่านะครับ ดีกว่าด้วยมาตรฐานเพราะว่าตามที่กรรมการได้คอมเมนต์ไปก็ดูปรับปรุงขึ้นมาดีมากเลยนะครับแต่ว่าคะแนนที่ตามหลังอยู่สามสิบคะแนนมัน มันน่าหนักใจ ถ้าวัดกันคะแนนเพียวๆนะครับ
อืม
ผมว่าต้องโยนหัวโยนก้อย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
นะครับ ถ้าวัดกันคะแนนเพียวๆนะครับแต่ว่าไอ้ตรงสามสิบนั้นครับเดี๋ยวต้องดู
ขนาดนั้นเลย
ต้องว่ากันอีกทีละ
กรรมการท่านอื่นด้วย
อ่าอ่า
แต่ถือว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วครับคุณกิฟต์
ดีขึ้นนะดีขึ้น
อ่าแปลว่าต้องไปรอลุ้นคะแนนตอนรวมแหละ
ครับดีวันดีขึ้น คุณตั๊กครับ
อุ้ยแม่พี่ไม่ต้องคุณตั๊กก็ได้ค่ะนะคะดูให้เกียรติเกินไปอะค่ะ
นั่นแหละ
เออคุณตั๊กเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
คุณตั๊กครับเชิญครับ
<laughs> วันนี้จะบอกน้องกิฟว่าสวยจังเลยอะวันนี้นะ
เออ
ชอบค่ะวันนี้รู้สึกว่าเออหน้าเขาสดใสดีนะคะโงเ่เฮงดีวันนี้จะบอกว่าร้องดีกว่าครั้งก่อนเห็นด้วยกับพี่แอดแต่ว่าวันนี้เนี่ยทั้งน้องดรีมแล้วก็น้องกิฟเลยวันนี้เนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่ามันขาดหายไปนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์เพลงอะค่ะพี่ตั๊กอยากให้มันอินมากกว่านี้นิดนึงนะคะให้แบบฟังแล้วมันอืมแบบว่าเออให้มันคล้อยตามไปมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่านอกนั้นนี่พี่ตั๊กชอบทั้งคู่เลยนะคะชอบหมดเลยครับ
ครับ โอเคครับ สิงแสครับ เชิญสิงแสจากโม
จะบอกน้องกิบตรงนี้นะ
บอกว่า
มันก็เป็นภาษาไทยไม่ใช่เหรอที่พูดนะ
คืออย่างน้องกิฟกับน้องดรีมคราวที่แล้วนะครับพอร้องปุ๊บ พี่เนี่ยเขาแบบ
เฮ้ยเข้าเลย
นี่มันที่ไหนวะ นี่มันที่ไหนเนี่ยอ๋อมันไปอยู่ในห้วงอารมณ์ของน้องทั้งสอง แต่คราวนี้มันยังไม่ได้ดึงเราเข้าไปอยู่ในห้วงอารมณ์นั้นหมายความว่าไม่รู้ว่าวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยกังวลอะไรหรือเปล่าเช่นจะเปิดเทอมแล้วชุดยังเก่ายังไม่ได้ไปซื้อชุดหรือเปล่าหรืออะไร
เขาคงไม่กังวลเรื่องนั้นหรอกมันเป็นรอบรอบรองแล้วจะได้เข้าไหม
เครียดดูเครียดไง
ใช่
แต่วิธีการร้องของน้องกิฟ พี่มองอยู่ตรงนี้
เป็นไงฮะ
ทำไมคะ
นึกว่ามืออาชีพมาร้องให้ฟัง
เออร้องดีร้องดีร้องดี
มันมีเพลงหนึ่งยิ่งแข่งยิ่งแพ้
ค่ะ
แต่น้องกิฟเนี่ย
ยังไงคะ
ยิ่งแข่งยิ่งชนะ เหมือนเมื่อกี้น้องดรีมยิ่งร้องยิ่งดีอยู่เฉียงอยู่ห่อเมื่อกี้อีดูอยู่เฮ้ยอาไก่ลือพุกผิกนะ อยู่เฉียงอยู่ห่อแปลว่ายิ่งร้องยิ่งดีไม่ใช่หญิงเฉียงหญิงห่อ ต้องอยู่ อยู่เฉียงอยู่ห่อน้องกิฟ เรียกว่าเป็นนักร้องมืออาชีพไม่ใช่สมัครเล่นภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ร้องมืออาชีพเขาเรียกว่า ลือเชียงกอจอเสงลี่มึงสี่จอสึงเซิงอะอมวย
แต่ว่าถ้าน้องร้องอย่างนี้ให้ไปขายของที่เชียงกง
ไม่ใช่คือร้องเป็นมืออาชีพเชิญเสาหลักดีกว่า
เอาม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 าพี่ชมพู
น้องกิฟวันนี้ร้องเพราะครับแล้วก็ที่เคยคอมเมนต์ไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าร้องแล้วมันยาวยานเกินไปวันนี้ก็ตัดได้กระชับดีนะครับ ก็สำหรับการร้อง ตัวโน้ตการเอื้อนก็เพราะสวยงามอย่างเดียวเห็นเหมือนกันก็คือว่าความสะใจของอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงนี้มันบอกว่าทางสายเก่ายังไงก็ไม่มีวันหวนกลับไปใช่ไหมจะมุ่งหน้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคำว่ามุ่งมั่นเนี่ยมันต้องมีมากกว่านี้
ครับ
อืม
คำที่ต้องตัดให้มันฟังดูฉันเด็ดขาดฉันมั่นใจเนี่ยต้องมีมากกว่านี้อันนี้กลายเป็นร้องแล้วเป็นเพลงเพราะไม่ใช่เป็นเพลงที่มันปลุกเร้าความมุ่งมั่น
ครับ
เพราะงั้นอันนี้ครับเป็นเรื่องเดียวในในในวันนี้แต่อย่างที่บอกครับตัดสินยากอ่ะเเดี๋ยวคงต้องรอดูครับแต่สำหรับพี่วันนี้เอ่อเห็นด้วย กับนี่ อะไรนะ
ยูเฉียงยูฮะ
ยิ่งแข่งอยู่ห่อยิ่งแข่งยิ่งชนะ
ยิ่งร้องยิ่งดี
ครับ
เอาละครับขอบคุณกรรมการครับ ครบถ้วนแล้วนะฮะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเราจะกลับมาดูคะแนนกันนะครับพิษณุโลกนำอยู่สามสิบน้องกิฟคนสุดท้ายของสมุทรปราการได้รับคำชมมากมายเช่นเดียวกัน
สามสิบคะแนน ตีตื้นได้ไหม
แต่พอไหมที่จะตีตื้นช่วงหน้ารู้ผลครับ
ครับ
มาถึงช่วงโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีแจกโชคทั่วไทยแจกของรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทห้ารางวัลทุกสิ้นเดือนจากยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันบอสหนึ่งคันเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่บนกล่อง ยู เอส บี หรือถุงพลาสติกของกะทิอร่อยดีจะได้ภาษาไทยขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปอนหนึ่งบรสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ส่งมานะครับมีสิทธิ์ทุกภาคทั่วไทยสัปดาห์หน้าเริ่มจับรางวัลกันแล้วโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรอคุณอยู่